สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง วันนี้เราก็อยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่ สอง นะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและก็โอกาสนะคะ ในประเทศไทยของเรานะคะมีอยู่ สาม ฤดูกาลด้วยกันนะคะ ก็คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวนะคะ ฤดูร้อนในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า summer นะคะ ส่วนฤดูฝนเราเรียกว่า rainy season หรือ wet season ก็ได้นะคะ ส่วนฤดูหนาวนะคะ เราจะเรียกว่า winter นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีวีดิทัศน์ให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เกี่ยวกับการแต่งกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ และก็โอกาสนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ สำหรับการบ้านท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเลือกสวมใส่เสื้อผ้า และเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการไปทะเลในช่วงฤดูร้อน และถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ